พัตเตอร์เข้าไปใกล้ๆค่ะ เข้าไปใกล้โต๊ะหน่อย ถ่ายวิดีโอแล้วนะ
นี่นิวนั่งดีๆลูกก้นเด็กเลย
ป้าร้อนนะลูกอย่าเข้าใกล้นะคะ ป้าจุดก่อนนะ อ้าวร้อง1 2 3
Happy birthday
Day to you Happy birthday ป้าเป้าให้ฟ้าไปนั่งตรงนั้น Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอพระเจ้าอวยพรท่าน ให้สุขสันต์ในวันนี้เดี๋ยวก่อนนะลูกให้มีความชื่นชมยินดีในวันนี้และสืบไป Happy Birthday ค่ะเด็กหญิงฟ้า2 ขวบแล้วนะลูก
ร้อนไหม
อ่ะพี่บีอวยพรหน่อย พี่เบียร์
น้องฟ้า สวยขึ้น เยอะๆเลย เขาอยากเป็นแอร์ใช่ไหมเห็นเวลาชี้
แอร์โฮสเตสใช่ไหมลูก
ใช่ ให้น้องฟ้าได้ขึ้นเครื่องบินเลยขอพระเจ้าอวยพรฟ้าทุกก้าวเดินเลยนะคะ
เอเมนขอบคุณค่ะฟ้าขอบคุณพี่เบียร์เร็วขอบคุณค่ะอ่ะป๊าป๊าอวยพร
ขอให้ฟ้าโตขึ้นและแข็งแรงนะลูก เป็นเด็กดีนะ
ต้นน้ำ
ฟ้าขอบคุณค่ะเร็ว
อวยพรฟ้าก่อนเร็ว
ค่ะ
บอกสิ
อ่ะต้นน้ำอวยพรอวยพรฟ้าหน่อย
ต้นน้ำอยากกินเค้กครับ
ต้นน้
น้องนิวอวยพรหน่อยขอน้องฟ้า น้องอวยพรน้องฟ้าหน่อยเร็วขอน้องฟ้าทำไมคะ
โอเค
ขอน้องฟ้าทำไม
เดี๋ยวให้พี่
เร็วขอน้องฟ้าสวยขึ้นค่ะ เยอะๆเลยตอนนี้สวยอยู่แล้วสวยขึ้นอีก
เก่งมากอ่ะเด็กๆกินเค้ก